ตอนนี้ผมอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติมากเลยนะครับ มีแมลงมาเกาะด้วย ผมอยู่ที่ไหนเหรอครับ ใกล้ชิดธรรมชาติอย่างนี้ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนบางกะปินะครับ ใกล้ชิดธรรมชาติจริงๆ แล้วสวนที่นี่ชื่อสวนอะไรล่ะ ชื่อลานบางกะปิภิรมย์นั่นเอง เดี๋ยวน้องจะพาชมสวนนะครับผม น้องบอกว่าจุดแรกเราจะไปที่ไหนครับ น้องบอกว่าจุดแรกที่ต้องมาเลยก็คือ ตรงที่ศาลนะครับ มีคนมากราบไหว้เยอะแยะมากมายเลย แปลว่าต้องศักดิ์สิทธิ์นะครับ หลายคนก็มาขอสิ่งที่อยากได้นะครับ และในสวนมีอะไรอีกบ้างครับน้อง พาพี่ไปดูหน่อย น้องบอกว่านี่เลยเขามีผักสวนครัวด้วยนะฮะ นี่ไม่ใช่เป็นซุ้มเฉยๆไม่ใช่ผักสวนครัวนะน้อง อันนี้กินไม่ได้กินแล้วก็เมาเลยนะ เราจะเห็นเก้าอี้ด้วยใช่ไหมน้อง นี่เก้าอี้แบบนี้เลยใช่ไหมจะพี่ไปตรงไหนอีกข้างหน้าเหรอ โอ้โห อะไรเนี่ยใครเผาไร่ รถเมล์นั่นเอง ครับตรงนี้มีสิ่งน่าสนใจเหรอน้องอะไรล่ะ อ๋อ ดอกบัวนั่นเอง เป็นสวนดอกบัวหย่อมๆนะโอ้สวยงามมากเลย ใช่ไหม มานั่งดูเพลินๆกันได้เลยใช่ไหมโอเค นี่คือสวนบัวอยู่หน้าสวนนะครับผม เชี้ให้พี่ดูอะไรเหรอทางนั้นเดี๋ยวพี่ดูซิ อ๋อเป็นสกายวอล์กตรงแยกบางกะปินั่นเองนี่คือสกายวอล์กที่จะมาจากสถานีบางกะปินะครับมาตรงที่แยกบางกะปิไปจนถึงนิด้าเลยต่อไปน่าจะมีจุดลงที่สวนใช่ไหม จะมีจุดลงที่สวนไหมน้องมีหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ต้องดูกันต่อไปใช่ไหมใช่ ความปลอดภัยไม่ต้องห่วงมีป้อมตำรวจอยู่ด้วย ไปดูข้างหน้าหน่อยนะ ใช่ไหม ไปหน้าสวนนะครับผม ไปน้องพาไปดูหน่อยเร็ว หน้าสวนมีอะไร อ๋อ นี่คือสวนบางกะปินั่นเองอ๋ออยู่ตรงนี้เองอยู่ใกล้กับปันทิพย์และตลาดบางกะปินั่นเอง วันนี้แค่นี้หน่อยนะครับอ้าวน้องจะไปแล้วครับน้องจะไปแล้วโอเค bye bye ขอบคุณที่พาชมสวนนะครับน้องตั๊กแตน ขอบคุณมากๆเลย ครับนี่แหละครับน้องตั๊กแตนพาชมสวนบางกะปิภิรมย์นะครับเดี๋ยวเราดูรอบๆอีกสักรอบหนึ่งนะน้องตั๊กแตนเดี๋ยวพี่ขอเดินคนเดียวนะน้องอยู่นี่แหละ นะครับ bye bye ขอบคุณมากนะครับ นี่คือสวนนะฮะ ก็จะมี ศาลนะครับมีคนมาไหว้กันนะครับแล้วก็จะมี สูงๆแบบนี้ รูปทรงอะไรก็ไม่รู้เนาะและก็มีลานนั่งนะครับเป็นเก้าอี้นะครับไว้ผู้คนนั่งกันนะครับ แบบนี้เลยมานั่งกันได้สบายๆนะพักผ่อนหย่อนใจ เป็นสวนเล็กๆนะไม่วุ่นวาย และเขามีกฎที่ใช้สวนด้วยนะครับไปดูกัน นี่แหละครับกฎที่ใช้สวนคือห้ามมาอาศัยหลับนอนภายในลานนะครับห้ามจับกลุ่มมั่วสุมการพนันห้ามดื่มสุราของมึนเมาห้ามสูบบุหรี่ห้ามนำสุนัขมาเลี้ยง ห้ามเด็ดดอกไม้ห้ามตัดต้นไม้ห้ามจับสัตว์น้ำทุกชนิดห้ามประกอบอาหารห้ามก่อความรำคาญอย่าทิ้งขยะกันนะครับช่วยกันรักษาความสะอาดนั่นเอง ซึ่งก็จะมีลานนั่งหลายมุมเลยนะแล้วแต่ใครจะชอบนะถ้าใครมีขยะก็มาทิ้งจุดนี้เลยนะครับ ทิ้งขยะนะครับ และตรงนี้ก็จะมีหนังสือนะครับ บ้านหนังสือสวนหย่อมหน้าเขตบางกะปินะครับ ซึ่งจะมีหนังสือให้อ่านกันนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่นะครับเข้ามาใช้บริการฟรีนะครับก็บอกเนี่ย สามารถเข้าอ่านหนังสือยืมกลับบ้านที่บ้านได้ ยืมอ่าน ก็ฟรีหนังสือบริการนะครับโอ้มีหลายอย่างเลยครับในนี้เข้าไป ยืมกันได้เหมือนห้องสมุดเลย แล้วถ้าเดินต่อไปก็จะทะลุตลาดบางกะปินะครับผม เนี่ยครับสวนหย่อม เดี๋ยวเราไปลาน้องตั๊กแตนก่อนกลับดีไหมไปดูที่น้องเขายังอยู่ไหมหรือว่าน้องเขามีธุระไปที่อื่นแล้วนะครับผม ไปดูกัน ไปดูอีกสักรอบหนึ่งว่าน้องเขายังอยู่หรือเปล่า ไปดูกันนะครับ ซึ่งน้องเขาอยู่ที่ต้นไม้เนี่ยครับ ไปดูกันว่าน้องเขาไปหรือยัง หรืออย่างไร ถ้าไปแล้วเราก็ได้กลับกันนะครับผม น้องยังอยู่นะครับผม bye bye นะครับน้อง พี่กลับก่อนนะขอบคุณนะครับที่พามาโอเค bye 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 ครับจบคลิป ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย